สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องของข่าวไทบ้าน ทุกท่านทุกคนนะครับ อ่ะวันนี้มาเบิ่งภาพบรรยากาศนี่นะครับ ยามเช้าๆนะครับ อ่ะพอเห็นกสินำเสนอแนวทางนะครับเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภนะครับวันนี้จะเป็นของอาจารย์ชมพู่นะครับ ของอาจารย์ชมพู่นะครับ ที่ซูมให้พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยเป็น เทือกเขาภูพานนะครับ เป็นเทือกเขาภูพาน บรรยากาศยามเช้าดีดีพี่น้องเอ้ยเห็นว่านก บินไปบินมาอยู่นี่ เนี่ย ซูมให้เบิ่งนะครับ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ อากาศสดชื่น มื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์ชมพู่ ซึ่งพ่อเฮงก็ได้นำอัปโหลด นะครับ ในคลิปก่อนนะครับในอีกช่องหนึ่งนกไล่หลายเด้อพี่น้องเนี่ย นกเพิ่นมาอยู่ต้นไม้ต้นนี่นะครับอันนี้ต้นประดู่ นะครับ แนวทางของเพิ่น ที่พ่อเฮงได้นำเสนอทางช่อง อีกช่องทางหนึ่งคือช่องเฮงรุ่งเรืองหาเก้า นะครับ ก็สิ มีชุดนี้นะครับเดี๋ยวพ่อเฮงพามาเบิ่งนะครับ ออกจากหน้าต่างมาเบิ่งนะครับประเทศเนี่ย นี่นะครับพ่อเฮงนำเสนออยู่ทางช่อง เฮงรุ่งเรืองหาเก้านะครับ อาจารย์เพิ่นสิมีตัวเจาะให้นะครับ มีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับสามตัวก็เก้าเจ็ดหนึ่ง ล่างนี่เพิ่นให้สามหกกับสามแปดนะครับ เป็นแนวทางที่เพิ่นให้ไว้ใน ในคลิปแรกนะครับคลิปแรก พอเฮงก็ มาแบ่งปันนะครับทางช่องข่าว ไทบ้านพร้อม เป็นแนวทางที่เพิ่นให้ไว้ ชัดเจนบ่ครับ นี่เป็นชุดเต็มนะครับในคลิปแรก คลิปเต็ม ชุดเต็มในคลิปแรก มาที่นี่นะครับมื้อนี้พ่อเฮงกะสิ มานำเสนอนะครับ ในชุด โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของเพิ่น สำหรับโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นให้ไว้นะครับ โต๊ะทำงานก็จะหกจากน้อยนะครับเด้อ นั่นล่ะ ที่เพิ่นให้ไว้ เป็นชุดเต็มเอ้ยชุดโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย นี่ ออกมานี่ก็อดเบิ้งนกไม่ได้นะครับ นกจับเต็มต้นไม้เลย อยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณจะ สิบเมตร นกกับบ่ย่านคน คือเพิ่นชินแล้วเพิ่นอยู่นี่ก็ปลอดภัยแล้ว สำหรับโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับของอาจารย์ชมพู่ โค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นให้วิ่งเจ็ดนะครับเด้อ โค้งสุดท้ายวิ่งเจ็ด สามตัวจะมีสองเจ็ดหนึ่งคือตัวเจาะนะครับ มีเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นตัวรอง สองตัวก็เจาะไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองและสองหนึ่งเป็นตัวรองนะครับ ส่วนล่างนี่เพิ่นให้หกตัวเดียวนะครับ มีศูนย์หกกับหนึ่งหกเป็นตัวรองนะครับ ส่วนตัวเน้นก็คือสามหก แต่ว่าเพิ่นว่าคันบ่มาสามหกนี่สิมามืดสิมาเลยนะครับคือเจ็ดหก เป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์ชมพู่นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ นะครับ ให้พี่น้องได้มีขอเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เกี่ยวกับแนวทาง โชคลาภนะครับซูมให้พี่น้องเบิ่งนกอีกก่อน อดบ่ได้ที่สิซูมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งที่อาจารย์เพิ่นให้นะครับ บางครั้งของเพิ่นก็เข้ามา บางครั้งก็หลุดคือกันนะครับ บอกกันตามจริง มีเขามีหลุด อันพี่น้องชื่นชอบหรือว่าไปตรงกับความฝันตรงกับ ตัวมักในใจของพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เสียงสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ อาจจะเป็นรางวัลไงเป็นรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับ คนที่ให้แนวทางเพิ่นก็ อยากให้โชคดีนะครับอาจารย์เพิ่นอยากให้โชคดี อยากให้มีโชคลาภกัน เพิ่นก็ต้องได้ให้มานะครับเกี่ยวกับแนวทาง โทรศัพท์เป็นว่าพอพอเฮงคอยปรับนะครับ เห็นนกจำใดก็อดบ่ได้ที่จะปรับให้เบิ่ง สำหรับ หลายๆท่านนะครับ ก็บอกว่า แนวทางของอาจารย์เพิ่นบ่ให้เลขดับอีกบ่ว่าซั่น ช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้ให้เลขดับนะครับพอเฮงก็อยากนำเสนอตั้งแต่เลขเป็นเลขเกิดถือว่าเลขที่สิได้เงินเลยนะครับ ตัวเลขที่จะได้เงินพ่อเฮงก็จะนำเสนอ ให้พี่น้องได้พิจารณานะครับ ได้เปรียบเทียบไปเลยนะครับ การค้าตั้งแต่ไปเบิ้งเลขดับปัจจุว่า เสียโอกาสนะที่มันดับอยู่นะครับ อันนี้เขาก็เอาแต่ทางพี่เลย เอาแต่ตกเกิดเลย นะครับ ขันบ่มาก็ แก้ไม่นะครับ ขันมาก็ให้โชคดีไปเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอเห็นกันสิให้เบิ้งอีกนะครับ แนวทางของอาจารย์ชมพู่ ในโค้งสุดท้ายนะครับมาเบิ้งนะครับบัดที่นี้ วันนี้ก็จะได้ ปรับ กล้องลงนะครับ นี่ งวดนี้ให้ วิ่งบนก็คือเจ็ดนะครับก็คือเจ็ด มีสองเจ็ดหนึ่งเป็นตัวเจาะด้วยครับเด้อ มีเจ็ดหนึ่งเป็นตัวเจาะสองตัวนะครับ ส่วนชุดร้องนะพี่น้องก็เอาไว้หน่อยๆก็ได้นะครับ เอาไว้หน่อยๆก็ได้ ส่วนล่างนี่เพิ่นให้เด่นหกนะครับมีสามหก เป็นตัวเจาะนะครับ คันบ่มาสามหกก็อาจจะมาเจ็ดหกคือตัวมามืดอาจก็มาได้คือกัน เพิ่นว่าก็มาได้คือกัน ส่วนตัวรองพี่น้องก็เอาไว้จักน้อยแน่นะครับ พอ ได้เป็นตัวกันนะครับกันไว้ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับเนาะก็กันไว้ ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในบางครั้งบางคราว พอเห็นก็สิ หลุดๆไปจักหน่อย นะครับ ต้องขอโทษขออภัยงวดนี้ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อกับแนวทางของอาจารย์ชมพู่ นะครับในโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาให้พี่น้องโซๆกันมัน ลำลำรวยๆนะครับเด้อ เอาเฮงๆปังๆไปด้วยกันครับเดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ